พี่ปากกาหนูหายแล้ว
นี่ครับพี่
อยู่ดีๆเป็นแบบเป็นหนักเลย เนี่ยไหลเยิ้มลงมาที่คาลิปเปอร์เลยอะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ 320 SP ราชพฤกษ์นะครับ ครบวงจรมีทั้งซ่อมมีทั้งอะไหล่มี นี่ตอนนี้กำลังเอาแกนโช้คไป ใส่ซีลอยู่นะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วรอสักแป๊บ
การเติบโตของเธอจะมีฉันคอย support เสมอ
อ๋อสปริงมันล้า
ใช่น้องเพิ่มน้ำมันไปอีกประมาณ10 ml 10 มิลลิลิตร
โอเค
จากของเดิมมัน 4.5 เราเพิ่มเป็น 6 4.65
โอเคได้ครับ ก็ช่างแจ้งว่าสปริงมันล้านะครับสปริงโช้ค ทีนี้ก็เลยมีการเพิ่มน้ำมันให้เกินค่ามาตรฐานไป 10 ml นะครับเพื่อจะได้โช้คมันหนึบขึ้นนะครับเพราะว่าสปริงมันเกิดความล้าเกิดขึ้นนะรถปี 17 นะครับ CB 650F ตอนนี้กำลังเอาไปทดสอบอยู่ ตรวจสอบ
น่าจะมาจากโช้คพี่
ใช่ เรียบร้อยไปชำระเงิน
ยอดโอน1330
ค่าใช้จ่ายทั้งหมดก็ตกประมาณ 1,900 นะครับรวมกับซีลแล้ว ก็จะมี ค่าซีลนะฮะอันนี้เบิกศูนย์562 บาทนะครับแล้วก็ น้ำมันโช้ค650 บาทของ YSS นะครับแล้วก็สเปรย์250 บาทแล้วก็ค่าช่าง500 บาท นี่ครับ เนียนๆเลย ก็ไป ใช้บริการได้นะครับก็ตกประมาณ 1,900 นะโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับการ service รถ เปลี่ยนซีลโช้คนะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปถัดไปครับสวัสดีครับ